โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Blue Shark เหมือนเดิมนะครับนะ ก็เล่นไอเดนอีกครั้งหนึ่งก็ สามคลิปที่แล้วเราเล่นพวก Hunter ผู้หญิงกันนะ ก็รอบนี้จะเป็นของผู้ชายบ้างนะครับนะ ก็ไปดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับนะ มาแล้วเป็นพี่หมึกนี่แหละครับ ไม่เคย ไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัวนี้กัน อ่าเริ่มมาเจอคนแล้ว น่าอยู่ในนี้ นั่นไงเห็นแล้ว นั่นไงเห็นแล้ว เห็นแล้ว จะหนีไปไหน เออ วางรอไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดู เอ๊ะ เอ๊ะ แอดเด อือโดน อ่ะ อื้อ ไม่โดนอีก โอ้โห โอ้โห ขึ้นแถวนี้ นั่นไงมาแล้ว อืม โดน ไว้ก่อนคุณหญิง เอาบาร์เทนเดอร์ก่อน มานั่งตรงนี้ วางหนวดหมึกไว้ตรงนี้ คุณหญิงอยู่ไหน หูขึ้น เห็น เห็นนะ เห็นนะเมื่อกี้ อืม มานั่งนี่ เอ๊ะ แต่น่าจะไปเพื่อเพื่อนแหละ โอ้โหหูขึ้นขนาดนี้ไม่ต้องถามก็รู้เลย อุ้ย ตีไม่โดนเฉย โอ้ย เฮ้ยจะไปปั่นเร็วกันจังวะ อืม โอ้ยทำไมติดยากอย่างอย่างอย่าง อือซอกสุดขีด มานี่เลย เอาไปแล้ว อ่างั้นไปตรงนั้นเลย อ่านั่นไงหูอย่างรู้ อืม น่าจะวิ่งไปเปิดตรงนั้น ใช่ใช่วิ่งไปเปิดตรงนั้น แต่ไม่น่าทันละ หรือว่าทันวะ เอ๊ะ อ่ะอันนี้งงแล้ว สุดไม่ตรงไหน โอเค ตำแหน่งหนวดหมึกอยู่ตรงนั้นพอดีเลย โอ้โห ไปอยู่ตรงนู่นเลย เอาไปแล้ว อืม ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ฆ่าได้มากกว่าสอง โอเค ก็จบลงแล้วนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกันนะครับนะ บาย